ห้า อาหารว่างช่วยลดไขมัน ดับหิวได้ดีมากๆครับ สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊คสุภฤกษ์ DoctorSixpack ผมเจอแฟนๆนะครับ แล้วก็คนไข้บางท่านถามผมนะครับว่า หมอโอ๊คเวลาหิวระหว่างมื้อเนี่ยมีขนมอะไรที่อร่อยอร่อยแล้วยิ่งกินเนี่ยพุงยิ่งยุบด้วยไหมนะครับ มีครับผมจะมาแบ่งปันวันนี้นะครับห้าอย่างที่หมอโอ๊คเนี่ยกินเอง แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยกินด้วยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ขนมช่วยลดพุงคุณได้ดีมาก นั่นก็คือถั่วเมล็ดแข็งนะครับ ถั่วเมล็ดแข็งเนี่ยประกอบไปด้วยหลายอย่างมากเลย หมอโอ๊คอยากจะเน้นให้หลักๆอยู่สี่ตัวนะครับ ถั่วอันแรกก็คือถั่วอัลมอนด์นะครับ ถั่วอัลมอนด์เต็มไปด้วยวิตามิน อี กากใยไฟเบอร์และโปรตีนนะครับ ถั่วอย่างที่สองที่คุณกินได้คือถั่ววอลนัทนะครับ อันนี้ก็สุดยอดถั่วที่ดีอีกอันหนึ่ง ถั่ววอลนัทเนี่ยนะครับเป็นถั่วที่มีสัดส่วนของโปรตีนเนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาของถั่ว แล้วนอกจากนั้นถั่ววอลนัทยังมีไขมันดีอีกด้วยที่เรียกว่า mono unsaturated fatty acid หรือว่าไขมันที่ไม่อิ่มตัวเป็นโซ่เชิงเดี่ยวนะครับ ช่วยบำรุงสมองกระตุ้นกระบวนการชะลอวัยและลดพุงคุณได้ดีมากๆเลย ถั่วอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือถั่วพิสตาชิโอนะครับ ถั่วพิสตาชิโอเนี่ยมีสารสารหนึ่งนะครับชื่อว่า resveratrol นะครับ resveratrol เนี่ยช่วยชะลอวัยคุณได้ดีมากๆเลยนะครับ ถั่วอย่างที่สี่นะครับนั่นก็คือถั่ว แมคคาเดเมียนะครับ ถั่วแมคคาเดเมียเนี่ยเต็มไปด้วยไขมันดีอีกถั่วหนึ่งนะครับ แต่ถั่วแมคคาเดเมียคุณต้องกินอย่างระวังนิดนึงนะครับ เพราะเม็ดหนึ่งเนี่ยไขมันค่อนข้างหนาแน่นโมอยากให้คุณกินอย่างนี้ครับ ระหว่างมื้อถ้าคุณหิวนะ กินถั่วเมล็ดแข็งเพียง สิบ เม็ดนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ สิบห้า เม็ดนะครับ กินแล้วดื่มน้ำตาม สองร้อย ซีซี ทันทีครับ อาหารว่างอย่างที่สองที่ช่วยลดพุงคุณได้ดีมากๆเลยนั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตนะครับผสมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับกรีกโยเกิร์ตนะครับมียี่ห้อที่ผมชอบมากเลยนั่นก็คือดัชชี่นะครับให้คุณเลือกดัชชี่กรีกที่ไม่ได้เสริมพวกรสทำ ดัชชี่กรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับไม่มีใส่น้ำตาลนะครับไม่มีใส่ฟรุกโตส corn syrup แล้วก็ไม่มีใส่พวกน้ำตาลแต่งกลิ่นที่ไม่มีรสหวานต่างๆ แล้วให้คุณซื้อนะครับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับถ้าอยากจะลดพุงเร็วๆก็สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่เนี่ยต่อหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมีแคลอรี่เพียงแค่สามสิบแคลอรี่นะครับเต็มไปด้วยกากใยไฟเบอร์นะครับสาร phytochemical หรือ phytonutrient หรือพฤกษาเคมีช่วยชะลอวัยลดอักเสบในร่างกายคุณได้ดีมากๆเลยหากคุณหิวนะครับให้คุณกินอย่างนี้นะให้คุณซื้อ โยเกิร์ตกรีกมานะครับแบบหวานน้อยหรือไม่หวานเลย ผสมกับสตรอเบอรี่สุกๆประมาณ สาม ลูกนะครับ หาก สอง ลูกแล้วอิ่มก็พอแล้วให้คุณดื่มน้ำตามทันที สองร้อย ซีซีนะครับ และอาหารว่างอย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือผลไม้กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ ผลไม้กึ่งสุกกึ่งดิบที่หมออยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทานระหว่างมื้อเวลาหิวนั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับแอปเปิลเขียวหนึ่งลูกนะครับแอปเปิลเขียวเนี่ยมีน้ำตาลฟรุกโตสที่น้อยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าแป้งที่ทนทานต่อการย่อยเนี่ยค่อนข้างสูง รวมถึงกากใยไฟเบอร์ที่สูงด้วย ผลไม้กึ่งสุกกึ่งดิบอย่างที่สองนะครับที่ทานตอนเวลาท้องว่างระหว่างมื้อที่ลดพุงได้ดีมากก็คือกล้วยกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับหมอก็เคยพูดคลิปเรื่องกล้วยไปแล้วนะครับว่ากล้วยเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับนอกจากมีโพแทสเซียมสูงแล้ว กากใยไฟเบอร์ที่สูงแล้วนะครับเขายังมี resistant starch หรือว่าไขมัน หรือว่าแป้งที่ทนทานต่อการย่อยเนี่ยสูง หากคุณกินผลไม้กึ่งสุกกึ่งดิบเหล่านี้นะครับคุณจะอิ่มนานนะครับคุณจะไม่หิว คุณจะขับถ่ายดี คุณจะหน้าเด็กและพุงคุณจะค่อยๆยุบนะครับ อาหารว่างอย่างที่สี่นะครับที่หมออยากให้คุณกินเวลาท้องว่างระหว่างมื้อนั่นก็คือ dark chocolate นะครับหรือว่า dark chocolate นั่นเองนะครับแหมผู้หญิงต้องชอบมากแน่ๆเลยรวมถึงตัวผมหมอก็ชอบเหมือนกันนะครับ dark chocolate อย่างน้อยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหมอนะครับคุณจะรู้ว่าหมอพูดอยู่เสมอว่ายิ่งเข้มข้นยิ่งหน้าเด็กยิ่งพุงยุบเร็วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ายิ่งเข้มข้นยิ่งเปอร์เซ็นต์ dark choc สูงเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนของโกโก้หรือว่า cacao เนี่ยสูง ซึ่งเจ้าโกโก้หรือ cacao เนี่ยนะครับหากเป็น cacao ดิบด้วยหรือโกโก้ดิบเนี่ยเขามีสาร phytonutrient หรือว่าพอลีฟีนอลสารพฤกษาเคมีที่จะช่วยลดอักเสบนะครับกระตุ้นกระบวนการชะลอวัย แล้วก็กระตุ้นสเต็มเซลล์ของคุณให้หลั่งออกมามากขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับ ดังนั้นหากคุณอยากกินช็อกโกแลตนะครับให้คุณเลือกกิน dark choc ก่อนนะครับช็อกโกแลตอะไรที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กิน อาหารว่างข้อที่ห้านะครับที่ช่วยลดพุงคุณได้ดีมากๆเวลาคุณหิวนะครับนั่นก็คือไข่ต้มนั่นเองนะครับไข่ต้มเนี่ยเป็นสุดยอดอาหารหรือว่า superfood ที่หมอโอ๊คแนะนำอยู่เสมอเลยนะครับหากคุณหิวระหว่างมื้อนะครับให้คุณกินไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับผสมกับน้ำปลาหรือจะเป็น ซีอิ๊วธรรมชาติที่ไม่ใส่ ผงชูรสไม่ใส่ เอ็ม เอส จี นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำปลาหรือซีอิ๊วที่ลดเกลือหรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับให้คุณซื้อเกลือชมพูนะครับมาเหยาะใส่ไข่คุณหนึ่งฟองหากคุณกินไข่เสร็จแล้วหนึ่งฟองดื่มน้ำแล้วสองร้อยซีซีคุณยังไม่อิ่มคุณก็เพิ่มไข่เป็นสองฟองนะครับเหยาะเกลือชมพูเหยาะเกลือดำนิดหน่อยนะครับดื่มน้ำตามโอ้โหรับรองว่าคุณจะอิ่มมากๆแน่นอนแล้วคุณจะเบิร์นพุงคุณจะค่อยๆยุบลงครับ หากคุณ หิวแล้วกิน ห้า อาหารนี้ที่หมอโอ๊คบอกไปนะครับ หมอโอ๊คเชื่อว่าพุงคุณจะค่อยๆยุบลงนะครับ ซิกแพคคุณจะค่อยๆมาแบบช้าๆนะครับ แล้วหน้าคุณอาจจะเด็กลงด้วยนะครับ หากคุณชอบสาระความรู้แบบนี้นะครับ สามารถเจอกับผมหมอโอ๊คได้ในช่อง YouTube Instagram Facebook and TikTok ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค DoctorSixpack หรือหากคุณ love สาระความรู้แบบนี้เลยก็อย่าลืมแชร์กับคนที่คุณรักนะครับ หากคุณมีคำถามอะไรก็ฝากลงมาใน comment section นะครับ หมอโอ๊คจะอ่านแล้วตอบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมหมอโอ๊คขอให้คนไทยทุกคนนะครับ แข็งแรงไร้พุงอยู่เกินหนึ่งร้อย ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ